ก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอทั้งคู่นะครับเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนพิชญศึกษาแล้วก็ มันเป็นโครงการที่ ผมคิดว่าอยากจะเจออยากจะ ให้เกียรติแล้วก็ให้ เล่าประสบการณ์เรื่องของ ความประทับใจในเรื่องของโรงเรียนพิชญศึกษาเพื่อที่จะ นำสู่การ คืนสู่เหย้า คือแคทลียาบานสะพรั่งที่ไหนก็แล้วแต่ผมก็อยากจะ ชวนมาคุยชวนมาพูดคุยกันว่ามันมีความประทับใจอย่างไรแล้วก็ เพราะเหตุใดที่คุณพ่อ นะครับ มาเข้าพา เด็กๆที่สามารถที่จะไปต่อยอด เรียนหมอได้ที่ศิริราชนะครับ ส่วนตัวผมเองคือในความคิดเนี่ยการศึกษาเนี่ยระดับของประถมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการปูแล้วก็วางพื้นฐานและรากฐาน ในการศึกษาแล้วก็ในการพัฒนาต่อยอดในระดับมัธยม แล้วก็ในระดับของมหาลัยแล้วก็ด้วยเรื่องอาชีพด้วยซ้ำนะครับ คุณหมอโมกเนี่ยผมก็ เห็นแล้วว่าก็จบ มัธยมศึกษาปีที่3ของโรงเรียนพิชญศึกษานะครับในหลักสูตรของเนมพี แล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ที่ ศิริราชนะครับ เป็นคุณหมอที่มีความสามารถแล้วก็มีความอัจฉริยะ ส่วนคุณหมอเดียวเนี่ย ผมก็ได้ยินมานานมากแล้วครับจากคุณครูวรรณศิริซึ่งคุณครูวรรณศิริเนี่ยก็เคยเล่าให้ฟังว่า ไป โรงพยาบาลแล้วก็ตอนนั้นหมอเดียวกำลัง ฝึกงานอยู่แล้วก็ได้ตรวจ คุณครูแดงเนี่ยครับวรรณศิริก็ เซอร์ไพรส์มากแล้วก็รู้สึก ตกใจที่อุ้ย จำได้แล้วก็จำได้อันนี้เป็นความประทับใจที่ผม ได้ยินมาจากคุณครูทั่วๆครับ คุณหมอทั้งสองท่านนี้นะครับคุณหมอจะ เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอตอนนี้ไปเรียนที่ไหนเอ่ย
ครับตอนนี้ก็เรียนศัลยศาสตร์นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช ครับก็
เป็นเฉพาะทางเนาะ
ครับเฉพาะทางครับ
เก่งมากเลยครับอีกหน่อยถ้าเกิดเป็น ศัลยศาสตร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ก็อีกหน่อยก็ถ้าต่อยอดไปทำเป็นศัลยกรรมก็ ก็น่าจะ ดีนะครับเห็นหมอไปตอนนั้นไปที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดนะครับ
สกลนครครับ
แล้วเป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ ก็ดีครับเป็นแพทย์จบใหม่ครับอยู่ที่สกลนครก็ ดีครับก็ได้ฝึกวิชาความรู้อะไรมาก็ได้ช่วยเหลือคนไข้ ก็
อืม
เป็นประสบการณ์ที่ได้ออกต่างจังหวัดครั้งแรกนะครับ ครับ
ครับ แล้ว ที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง มาเยี่ยมแล้วเด็กน้องๆ
อ๋อไม่ได้มานานก็ดูก็ <laughs> น้องๆก็ดู <laughs> สภาพแวดล้อมก็ใกล้ใกล้เคียงครับใกล้เคียงกับตอนที่ออกไป ก็ดีครับดีก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆครับผม
กับเพื่อนๆกับอะไรเงี้ยนะครับพ่อ
ครับ
ทำไมถึงตอนนั้นถึงเอาน้องมาที่โรงเรียนนะครับแล้วก็มั่นใจถึงม.3 เลย
ครับคือจริงแล้ว ผมมีลูกชายสองคน
ครับ
ฮะอันนี้ต้องย้อนไปหลายปีก่อนเนี่ยก็ตอน ลูกกำลังเล็กๆอยู่กำลังจะเข้าป.1 แต่พอดีว่า ช่วงนั้นเนี่ย เห็นทางโรงเรียนพิชญศึกษาเนี่ยไปออกรายการคุณปัญญา
อ๋อครับ
แล้วก็คุณแม่เขาเนี่ยได้ดูทีวี ฮะแล้วก็มีเรื่องการพูดถึงจินตคณิต
ครับ
ฮะ มีการพูดคุยเรื่องว่าประโยชน์ของการเรียนจินตคณิต
ครับ
ก็ปรากฏว่าคุณแม่เขาฟัง ดูรายการนั้นเนี่ยแล้วก็รู้สึก ดี
ครับ
ก็เลย <laughs> ผมก็นั่งอยู่ข้างๆก็เลยบอกกับผมว่าเนี่ยถ้าลูกจะเข้าป.1 เนี่ย ก็จะ ให้มาเรียนที่นี่เลย อันนี้ก็เป็น จุดแรก ที่พาลูกมาสมัครเข้าเรียนที่พิชญศึกษา
แล้วก็จบม.3 ไปแล้วก็ไปต่อเตรียมอุดมด้วยนะครับ ส่วนหมอเดียวเนี่ยโห อะไรนะเขาเรียกเป็น ไอดอลของจินตคณิตเลย ที่ตอนนั้นไปได้รับรางวัลอะไรนะที่
ครับผมก็มีไปแสดงต่างๆครับนานมาแล้วครับอาจารย์ <laughs> ค่อนข้างนานเลย
ครับ ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับ
ก็ คือมันเป็นรุ่นแรกๆด้วยแหละผมว่านะครับนะก็มีออกรายการอะไร
ครับ
เรื่องจริงผ่านจออะไรเต็มไปหมดเลยครับช่วงนั้นนะครับนะถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ตอนนั้น
ตอนนี้คุณหมอเดียวอยู่ที่ไหนนะครับไหนลองแจ้ง
ตอนนี้เนี่ยทำงานเป็นหมอโรคหัวใจครับอยู่ที่วิมุตเทพธารินครับผม
อ๋ออยู่ที่เทพธารินด้วยนะครับถ้าใครสนใจถ้าใครมีปัญหาก็
ครับผม
request หมอเดียวได้นะครับ ส่วน
ยินดีครับ
หมอโมกก็เรียนอยู่แล้วก็จะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่า เป็นศิษย์เก่าเนาะเรียกว่าศิษย์เก่าดีเด่น ที่มีความ หาตัวยากนะแล้วก็จองตัวยากด้วยทั้งคู่เลย แล้วก็ขอบคุณ มากๆที่ ให้เวลาแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันนะครับแล้วก็ทานข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต่อสายหาผอ.นิดนึงนะครับแล้วก็ ให้ส่งสายคุยเนาะเผื่อจะคิดถึงกันนะครับ ครับ ก็ขอบคุณครับ